สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมทายภาพเก่าวันนี้ มาในหมวดของฉายานักกีฬาคนนี้คือใคร วันนี้เราอยู่กับแอด
แอตเต้ครับ
แอดตูนครับ
แอดอาร์ตครับ
แอดต้นครับ
เย้ ฉายาแรกมา
โอ้โห โอ้โห โมโหอ่ะ
ใครสมรักคำสิงห์ครับ โลโอลิมปิกเหรียญทองคนแรกของประเทศไทยครับ โอลิมปิกที่แอตแลนตาครับ
โอ้โห
เริ่มเดิมทีเป็นนักมวยไทยมาก่อน ตอนนั้นได้บอกว่าฉายาของเขาคือไม่ได้โม้ เล่นละครทางช่อง7 HD ด้วยครับนายขนมต้ม
ที่เกิดเป็นไทย
ใช้ได้เก่าเหมือนกันเนี่ย
ใช่ครับ โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้
แล้ว
เฮ้ยเขาก็รู้เขาก็รู้
ตอนแรกอ่ะตอนแรกอ่ะนักมวยและไอ้สีน้ำเขียวๆเนี่ย
มันไม่ แฝงมาไง
ตอบครับ
สาม
ปิยพงษ์ผิวอ่อนครับ
เฮ้ย
นั่นไง
เอาข้อมูลมา
โอ้ดาวยิงสูงสุดเนี่ยต้องบอกว่าทีเด็ดเลยแล้วก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรสร้างชื่อให้ประเทศไทยนะ เป็นตำนาน
ด้วย
ไข่วะ
ไอ้สัตว์
เดา
นี่
น่าจะเป็นนักมวยแสนศักดิ์สอเพลินจิตครับเป็นแชมป์โลกไม่ถูกเหรอ
มีแสน
ของคนละแสนศักดิ์
แสนศักดิ์กระทิงแดงยิมไม่ถูกอีกแล้วแสนศักดิ์อะไรวะ
แสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ครับ
จำค่ายผิดอ่ะ เฮ้ยทำไมเมืองสุรินทร์อ่ะ
ก็ต้องเป็นตรงตัวไหมอ่ะ
อินดี้อาร์ตคนทุกที่
แต่ต้องบอกว่าเป็นแชมป์โลกเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ เรื่องของค่ายเมืองสุรินทร์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นมวยทรงหมัดหนักอยู่แล้ว
ในอดีต
ขอหน่อยได้ไหมทำไมถึงซ้ายสีชมพูนี่ยังไม่รู้แต่จำได้ว่าซ้าย
เขาบอกว่าโปรโมเตอร์เนี่ยเป็นคนตั้งให้หลังจากที่เขาได้เหรียญ
คนที่ตั้งก็คือครูเทียมบุญ
เทียมบุญบ็อกซิ่งโชว์
ใช่
สักเมืองสุรินทร์
ไอเนี่ยนะ
โอ้ ร้องเพลงเขาได้ด้วยอ่ะ
สามารถพยัคฆ์อรุณครับ
ร้องไปหน่อย
คืออันนี้เป็นภาพตอนที่พี่มาต่อยมวยสากลนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วพี่มาเริ่มจากมวยนักมวยไทยก่อน
ใช่กัน
แล้วก็ต่อมาก็ turn pro เป็นแชมป์
ใช่ครับ
ต่อยมวยมาเยอะมากมายหน้าไม่เป็นริ้วรอยเลย
ใช่ใช่ก็ถือว่า
ผิวมาก
เป็นเพชรพนาหยกเข้ามาจากอย่างนี้แล้วก็เข้าสู่วงการบันเทิงไปออกอัลบั้มด้วยการออกอัลบั้ม
เพลงขอเพลง
อ่อนซ้อมไปหน่อย โอ้ อะไรวะ ไม่เอาอ่ะกลับเริ่ม อยากได้อยากตอบ
ต่อไป
ให้เกียรติตูนตอบบ้าง
ต่อไป
ตอบไปได้ตูน
สอนสวรรค์ขยัน
นี่เรื่อง
ยอมตอบใหม่
เออสอนสวรรค์ผู้วิจิตร
นี่โอ้โหตายแล้วว่า
อยากให้เจ้าตัวมาเห็นด้วยตัวเองนะสมัยนั้น
ก็ตั้งแต่เป็นนักกีฬายันมาเป็นประกาศนะ
ครับ อืม
ก็ตำนานอีกหนึ่งคนก็ตอนนี้เขาเปลี่ยนฉายานะซุปตาแห่งเอเชียใต้
ซุปตาเอเชียใต้
ถ้าปก
สำรองเบอร์7นี้ได้มาจากตอนไปทำสกู๊ปติดตามวอลเลย์บอลครับ
ถูกต้อง โอ้อีกแล้วเฮ้ยกลับแล้ว
ธีรัตน์โพพานิชครับผม
นี่แสดงว่าวางแผนมาในใจแน่ๆเลยเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าเป็นนักยิมนาสติกนะโอ้โหกวาดเหรียญมามากมายและที่สำคัญเนี่ย
ใช่
เขาถึงขั้นสักเลยนะ
พี่เอก สักเป็นรูปที่ตัว
ใช่
ห่วงซีเกมอยู่ตรงท่อนแขนทางด้าน
เองมีเหรียญ
ใช
ซ้าย่ ถ้าจำได้ทั้งหมด
ใช่
ครับ
22 เหรียญเนี่ยก็รวมเหรียญทั้งหมดที่ได้มาก็ถือว่าเป็นสูงสุดยอด
อืม
เอเชียครับเป็น
อันนั้นพี่เอกสัก
โอ้
อ่ะ
ตูนมา
พี่เต้เลยพี่เต้เลยพี่เต้เลยตุนกดตุนกดพี่เต้ตอบตุนกดพี่เต้
ไอ้นี่ตุนก่อนจริงไอ้นี่ตุนก่อนจริง โอ้โ
พา
ตอบ
ห
ราดอนศรีชาพันธ์ครับผม
น่ารักน่ารัก
ก็สูงสุดก็ได้เป็นอันดับ9ของโลก
ใช่ช่วงนั้นช่อง7ก็ตามถ่ายทอดสด
ก็ตามตลอด
โอ้ยดูอ่ะ
รายการทุกรายการใช่
ตีโต้ตีโต้
โอปุสโอปุส
ใช่ โอพึมโอพึม
นี่กำลังจะได้ชิงแชมป์กับตะวันฉายนะ
ไอ้อันนั้นซุปเปอร์บอลคนละอย่างกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คนละบอลคนละบอล
นี่ไม่รู้อะไรนะจะกระซิบกับต้นคนเดียวว่าอีก
เฮ้ย ป่ะ
หนึ่งในสองคนนี้ต้องมีคนนี้แน่นอน
ต้องมา ต้องมา
อ่างั้นเอียงเอียง
กระซิบไปกระซิบไปกระซิบไป
เอียงเอียงไปก่อน
ไปไป
ต้องมีแน่นอนใช่ไหมพี่วะ
เอียงเอียงไปนี่เลยเอียงเอียงไปนี่เอียงไปนี่
ใช่ใช่ มันต้องมาแหละ
ต้องมีแน่นอนต้องมาแน่นอน
กดให้ทัน
เอียง
มา ไม่มา ยังไม่มา ตลกเลย
ผมมาเอาไว้ตรงนี้แล้วนะ
เชิญครับเชิญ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 
เขาทรายกาแล็กซี่ครับ
โอ้โห
นี่ครับก็แชมป์โลกหนึ่งคนแล้วก็
มาเล่นมวยเยอะเล่นมวยเยอะ
คือป้องกันแชมป์ได้ยาวนานมากๆครับจนสุดท้ายก็สละไปก็บอกว่าเป็นคนหนึ่งที่ทำสร้างปรากฏการณ์ให้ถนนทุกที่ในเมืองไทยโล่งเวลาถ่ายทอดสด
ครับ
ใช่ครับ
ถูกต้อง
เขาทรายกาแล็กซี่
เขามีคู่แฝดนะครับพี่ชายชื่อเขาค้อ
เขาค้อ เขาค้อกาแล็กซี่
เขาเป็นคนมาจากนะครับเป็นคนเพชรบูรณ์ก็เป็นแชมป์โลกชาวไทย
อืม
แล้วคุณหลับตอบได้กี่ข้ออย่าลืมติดตามรายการด้วยครับผมนี้ครับ
วันพฤหัสบดี 5 โมงเย็นอย่าลืมติดตามกันนะครับนี่ข้อมูลเต็มไปหมดเลย
กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ
ครับ
ครับผม